เอาละจ้าดูนี้แล้วนะให้เยอะมาเกะกะ แต่จะเราเป็นแต่กูจริงไม่โอ้แม่อยากเชื่อ เมื่อกี้ เก็บไว้ทำกับแฟนอ่ะขอบคุณมากเลย
พี่เนีย
ดีใจจังเลยอ่ะ
พี่เนีย
ฮะ
เรื่องนี้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
อย่าไปบอกให้ใครรู้มันเป็นเรื่องระหว่างเราสองคน
ขึ้นมาเตรียมมุกก็ดีตัดบทกูใช่ บ้า นี่ครับมันเป็นความรักแม้จะเป็นพี่น้องเราก็รักกันได้เออ
เออพี่เนียคะแล้วมีคำถามค่ะ
ฮะ
ทำไมพี่เนียต้องใส่หมวกด้วยอะคะ
อ่าพี่ถอดหมวกโชว์เลยอ่ะ เพราะว่า
พี่เนียเดี๋ยวกัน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 
เดี๋ยวก่อน อ่าเนี่ยนะ
อ่า พูดพูดพูด
เพราะว่านะฮะ คือถ้าสังเกตดีๆตั้งแต่โกนหัวไปหัวจะแบน คือเป็นคนเมื่อก่อนเนี่ยตอนตอนเด็กๆคือเป็นคน
เป็นทรงเนี้ย
น่ารักอ่ะ เห็นไหม
พี่เนีย
ฮะ
คุณว่าเราหยุดเล่นมุกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปร้องเพลงให้เขาฟังกันดีไหม
เพลงนี้บอกก่อน
ว่า
เป็นเพลงที่เราช่วยกันแต่ง เออ
จ้ะ
ไม่ช่วยพี่เลยเหรอบิ้วหน่อยบิ้วหน่อยช่วยพี่หน่อย
เป็นเพลงที่เราช่วยกันแต่งนะคะ
เออฮะ
เพลงที่เราช่วยกันแต่งอย่างอย่างสุดยอดมาจากใจจริงๆเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะเวลาฟังเนี่ย
จากใจครับผม
ใช้ใจฟังเยอะๆนะคะเพลงนี้เลยค่ะ
อยากจะรู้ จังเลย
ดนตรี
ฮะ คือวันนี้อยากจะบอกให้นะครับเขาบอกว่าวัน Valentine เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ มากับคนรักนะครับร้องเพลงคู่กันดีใจจังเลย
เพลงเราจะซึ้งซึ้งแต่เราจะเล่นมุกขนาดนี้เพลงหายซึ้งเลยพี่เนี่ย
อ่ะ
นั่นไงเห็นไหมเพลงไม่ยอมเล่นเลยเล่นมุกเยอะเกินเนี่ย ขอโทษค่ะ อะไร ให้ดอกกุหลาบสีแดง
เฮ้
หมดใจ
เออ รถเคยมาที่ศูนย์การค้า Fashion Island ไหมเคยมาไหม
เคยเคย
เคยมาตอนไหน
มาตอนประมาณตอนอายุประมาณสามขวบค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริง
อย่าโกหกนะ เอ้าไม่เอาเล่นมุกนะจริงนะ
สามขวบยังไม่เปิดเลย
เปิดแล้ว
ยัง
ที่มาตอนสองขวบครึ่ง
เออโอเค เคยมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะมาร้องเพลงเหมือนกัน
อ่ะ อืม
ก็สนุกสนาน
อืม
มาแล้วมาแล้ว